สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตามเช่นเดิมนะคะ ทุกๆช่องทางการ support มากๆเลย เป็นเกียรติมากๆ จริงๆจากใจนะคะ ก็ วันนี้ก็มาส่อง Energy พลังงานให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมในช่วงค่ำๆแบบนี้นะคะ หลับตาลงนะคะ มาที่ไพ่สำรับนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ สิ่งที่คุณนึกถึงเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจมาเช็คพลังงานของเขากันดีกว่านะคะ หลับตาลงทำสมาธินิ่งๆนะคะ แล้วก็นึกถึงเขาคนนั้น เรามาส่อง energy พลังงานเขาดีกว่า ว่าไพ่อยากที่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างนะคะ ท่านใดอยากจะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างได้เลยนะคะ เรามาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไร เกี่ยวกับคนนั้น คนที่อยู่ในหัวใจของคุณ คนที่อยู่ในหัวใจของคุณ สี่ไม้เท้า เป็น อะไรที่ เขาอยากมีความสุขกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากมีความสุขกับคุณจริงๆ คุณกับเขาอาจจะ มีเรื่องของการ มีอุปสรรคกันนะคะ เคยวางแผนเรื่องของการมาเจอกัน เคยวางแผนเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่ามองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังกันนะคะ เขาคิดถึงคุณค่ะ คิดถึงคุณจริงๆนะคะ เขาอยากมาเจอกับคุณนะคะ อยากมาเจอ อยากมา ดินเนอร์ อยากมาทานข้าว อยากมาสบตาคุณค่ะ อยากมาปรับความเข้าใจกับคุณ อยากที่จะมาทำให้คุณกับเขา เป็นโลกแห่งความเป็นจริง เป็นโลกแห่งคู่ชีวิต คู่คิดกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน มัน มันรู้สึกว่าเขายังคงปกป้องตำแหน่งเขาอยู่นะคะ ยังปกป้องตำแหน่งของเขาที่ยังคงอยากมาเจอกับคุณ ที่ยังคงอยากที่จะสานความสัมพันธ์ต่อไป ยังคงทำ อยากทำให้ความฝันระหว่างคุณและเขาให้มันเกิดขึ้นได้ เป็นจริงได้ ยังคงที่จะหนักแน่นแล้วก็ฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้ ใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่ามีทางออก ให้มัน ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากกว่านี้นะคะ อาจจะมีอุปสรรคกัน อาจจะมีความห่างไกลกัน อาจจะยังคงแบบรู้สึกความห่างไกล รู้สึกว่าการไม่ได้ติดต่อ การไม่ได้พูดคุย รู้สึกมัน มันมีความคิดถึงนะคะ มันมีเงาของคุณมาตามติดเขา มีบางสิ่งบางอย่างที่คอย จะมอง คอยจะคิดถึงอยู่เสมอและตลอดเวลา ทำให้รู้สึกบางครั้งรู้สึกว่า จะทำยังไงดีที่จะได้เข้ามา ให้เรื่องราวระหว่างเราสองคนเป็นจริงกันอีกที แล้วถ้าเราได้เจอกัน เราและ เราสองคนจะเป็นยังไงนะคะ จะได้เต้นรำกันไหม จะได้ดินเนอร์กันหรือเปล่า จะได้ จะได้ไปอยู่ตรงไหนของสถานที่ใดนะ มันมีความรู้สึกของ การที่แบบยังอยากที่จะไปต่อหรือว่าอยากที่จะทำให้มันค่อยๆนะคะ ขยับสเต็ปความสัมพันธ์ เหมือนกับว่าบางสิ่งถ้ารู้สึกกลับมาแล้ว หรือว่าได้คุยกันแล้ว หรือว่าพบเจอปรับความเข้าใจกันแล้ว แล้วมัน มันไปไม่ได้ มันยังมีอุปสรรคอยู่ หรือว่ามีประเด็นอยู่ ก็ยังรู้สึกว่า มันต้องมีการฮึบสู้ขึ้นมาอีกครั้งสินะคะ เหมือนกับว่าจะสู้ขึ้นมาอีกครั้งนะ มันจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคยังไงถึงจะเข้าหาคุณได้ ที่จะจีบคุณได้นะ ที่จะเจอคุณได้ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไป ไปเป็นคู่ชีวิตอนาคตร่วมกันได้เป็นอย่างดี มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ในอนาคตที่มันเปลี่ยนไป อนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมนะ อนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะนะคะ แล้วเราจะได้มาเจอกันเมื่อไหร่นะ อยากที่จะมาทำให้คุณรู้สึกว่า เขาและคุณยังคงที่จะ เปิดใจนะคะ คุณจะเปิดใจเขาไหม เขาก็ยังเปิดอยากเปิดใจกับคุณที่จะได้ ไปด้วยกันนะคะ เหมือนกับว่าถ้ามันมีประเด็นความห่างไกลอะไร ถ้ามีอุปสรรคอะไรนั้น เขาก็ยังรู้สึก มีความหวังที่จะได้เจอกับคุณ ถึงไม่ได้เจอเขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังอยู่ตรงเนี้ย เขายังอยู่ที่เดิม อยู่เพื่อรอ อยู่เพื่อคิดถึงแค่นั้นเอง คิดถึงมากจริงๆ แล้วก็ อยากที่จะทำความฝันความเป็นจริงให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ อยากที่จะมีโมเมนต์แห่งความรู้สึก ความสนุกสนาน แล้วก็ความสุขกับคุณ เวลาที่ได้เจอกัน เวลาที่ได้สบตากัน เวลาที่ได้พูดคุยกัน มัน มันรอคอย รอคอยแบบตื่นเต้น เพราะว่าอาจจะมีอะไรที่ มีอุปสรรคมาขวางกั้น หรือมีอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันรอคอยด้วยความตื่นเต้น มันลุ้นแล้วว่า มันจะเป็นไปต่อได้ยังไง คุณจะตอบไลน์ไหม หรือคุณจะเจอเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณจะแสดงอาการยังไง คุณจะแสดงท่าทียังไงนะคะ ทำให้รู้สึกว่า เขายังคง ที่จะ รู้สึกกับคุณยังไง เขาก็ยังคงรู้สึกกับคุณแบบนั้น ความรู้สึกที่มันนิ่งอยู่ข้างในใจ ความรู้สึกที่มันไม่ได้พูดออกมา ความรู้สึกที่มันกลั่นกรองบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจ เพื่อวันหนึ่งได้เจอแล้ว เพื่อวันหนึ่งได้มีโอกาสได้พูดได้คุยหรือว่าคุยกันเรื่องของอนาคต หรือว่าได้เจอกัน คำพูดนั้น การกระทำนั้นมันจะออกมาเป็นไปทางที่ดี และทำให้คุณภูมิใจใน ในตัวเขาหรือทำให้คุณไม่ผิดหวังในคำพูดหรือว่าการกระทำของเขา หรือว่าจะทำความสัมพันธ์ให้มันออกมาเป็นรูปแบบยังไงดีนะนะคะ ก็คือมองอนาคต อันไกลออกไป แล้วก็รอคอยอนาคตวันเวลาที่จะมาถึง แต่สุดท้ายความรู้สึกตรงนี้ ก็ยังรอคอยอย่างตื่นเต้น ถึงแม้มันจะท้อบ้าง ถึงแม้มันจะเหนื่อยล้านะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันยังมีความหวัง เดี๋ยวมาขออีกสักสองใบนะคะ ขออีกสักสองใบ King of Wands แล้วก็ Queen of Swords คุณอาจจะตัดจบนะคะจากเขาคนนี้มานะคะ ตัดจบจากเขาคนนี้มา แล้วก็หันหลังจากเขาคนนี้มา แต่เขารู้สึกว่าเขามีมีมีพลังอยู่นะคะ เขามีความตั้งใจมุ่งมั่นว่าจะหาวิธีที่จะ action กับคุณ ได้ส่งข้อความ ได้เจอกัน ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ คือเขาอาจจะทำงานนะคะ คุณอาจจะดีกว่าคนที่เขาทำงาน เป็นแบบผู้นำหรือว่าเป็นคนที่มีไฟมีความใจร้อนในตัวตนของตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขามันมีความตื่นเต้นและความใจร้อนบางอย่าง แล้วก็อนาคตที่รอจะได้เจอกับคุณแล้วก็คุยกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ ปล่อยวางออกมาแล้ว ตัดจบออกมาแล้ว เป็นอิสระออกมาแล้ว หรือว่ามีความสุขกับตัวเองแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะตัดจบออกมา หรือว่าตัดจบออกมาแล้ว ทำให้รู้สึกเขากำลังที่จะตามนะคะ มาหาคุณนั่นเอง ตามมาตามมา action เคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เอะใจ ให้คุณได้รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่เลย หรือว่ามาให้คุณเห็นนะคะ มาให้คุณเห็นโพสอะไรให้คุณเห็น หรือคุณอาจจะมี sense บางอย่างที่รู้สึกว่า เขามีความเคลื่อนไหวนะคะ อะไรแปลกๆนั่นเอง เพราะความคิดถึงของการรอคอยที่อยากขยับขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือการได้มาเจอกันจริงๆค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ส่องพลังงานให้แล้วก็ นอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้นะคะ มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ